เขาจะเขาจะทำอะไรเหรอครับ
เขาจะดึงออกมาลูก ดึงงู
อ่าดึงงูดึงงูงูน่าจะคิดว่าเป็นคุณนะ
หนูไปอยู่ตรงนี้ก็ได้ลูก
ใจมากเลยใช่ไหม
เอาคว้าหัวได้แล้ว
คว้าหัวได้
ลากขึ้นไหมไม่ขึ้น ไม่ขึ้น
ยากกว่าจะขึ้น เออ
โอ้ตัวยาวมาก
เออ
โอ้โหโอ้
โอ้
โห
ยาวเกิน
อือหืออันนี้สดๆเลยนะครับ
ตัวเนี้ยที่ติ๊กเจอ
กู้ภัยที่ช่วย
นี่ค่ะ เด็กคนนี้เป็นคนเจอค่ะ
ช่วยจับมา
แจ้งกู้ภัยอุ้ยยาวมากอุ้ยอุ้ยอ้าปากด้วยอ่ะ
อะไรอะครับนะอ๋อ
อะไรเหรอครับพ่อนั้นอะ
อึโอ้
นี่นะคะนี่เด็กคนนี้ค่ะเป็นคนเจอ เด็กคนนี้เป็นคนเจอแล้วก็แจ้งกู้ภัยนะคะ
เราเป็นคนเจอ
เราเป็นคนเจอนะคะ
โอ้พ่อแจ๊ค
อุ้ย
รัดแล้วงูเริ่มรัดแล้วทำไมสวยมากเลยอ่ะ สีสวย สีสวยดีนะ
อืม
งูกลัวจนอึเลยอะ
เออออกเลยอุ๊ยอันนี้คือเหลือมหรือหลามคะ เหลือมครับ เหลือมอุ๊ยแต่พี่เก่งอะพี่ดึงแบบตื้อตื้อเลย
ไม่มีพิษใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ พี่เขาเป็นแบบเขาจะเขาเรียกอะไรชำนาญแต่ถ้าคนไม่ชำนาญ
ใช่แล้วฝึกมาครับ
เขาฝึกมาเพื่อเพื่อเพื่อการนี้เลย
อ้าวแล้วงูจะตายไหมอยู่ในนั้น
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายลูกแม่
ตายเขาไปปล่อยครับ
พี่เขาเอาไปปล่อยลูก
หมูงู
ตอนแรกอะที่ลูกลูกสาวเจอนึกว่าเหลือแต่หัวขาด.